สวัสดีครับ ผมอยู่ Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยด์ตรงรุ่นกับรถ Toyota Vios นะครับปี 17 ครับ ซึ่งตัวนี้ก็ จอรุ่นนี้ครับวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นจอแอนดรอยด์ขนาด 10 นิ้วครับ Ram2/Rom32/4core แบรนด์ของ Alpha ครับหน้ากากชุดนี้ครับเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยครับแล้วก็ย้ายช่องแอร์เดิมนะครับช่องแอร์เดิมแล้วก็ไฟฉุกเฉินย้ายกลับมาที่ตัวใหม่นะครับจอขนาด 10 นิ้วแบรนด์ Alpha นี่ถือว่ากำลังพอดีครับสวยงามลงตัวน่าใช้เลยครับวิทยุครับยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับวิทยุใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วก็กลางคืนครับสามารถที่จะหรี่แสงแล้วก็ปิดแสงที่หน้าจอได้นะครับแล้วก็แตะก็กลับมาเลยนะครับตัวนี้ครับแล้วก็ยังเล่น USB ได้ 2 ช่องเลยครับสำหรับการที่เราจะดูหนังฟังเพลงจาก USB ได้นะครับตรงนี้แล้วก็รวมถึงกับการที่เราจะเล่นในเรื่องของนะครับ EQ ปรับแต่งเสียง 10 ระดับในการที่เราจะปรับแต่งให้สนุกตามแนวเสียงที่เราชอบเลยนะครับ แล้วก็ตามมันด้วยครับกับการที่เราจะเล่น YouTube นะครับ YouTube นะครับ YouTube ได้ครับแบ่ง 2 หน้าจอได้ครับแล้วก็รวมถึงนะครับกับการที่เราจะเล่น Google Map ได้เช่นกันนะครับGoogle Map นะครับไม่เช่นกัน รอแป๊บนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วครับแผนที่แล้วก็สามารถจะแบ่ง2หน้าจอได้โดยที่เราแตะปุ่มนี้ครับแล้วเราก็ลากครับกดแล้วลากเอา ซ้ายขวาได้เลยนะครับที่เราจะแบ่ง2หน้าจอครับสำหรับท่านที่ใช้รถ Toyota Vios อยู่อยากจะเปลี่ยนเป็นจอดอยตัวลูกครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยการที่นะครับเปลี่ยนหน้าจอลักษณะแบบนี้ครับแล้วหรือว่าสนใจก็ทักทายมาคุยประโยชน์ได้ครับที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ